ยูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียง โอเค วันนี้นะคะก็จะมาพบกับแม่ใบไผ่นะคะ วันนี้เสียงดนตรีไม่มีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเบิกบานในใจก็พอนะคะ วันนี้นะคะแม่ใบไผ่นะคะ ก็จะมาพบกับหัวข้อวิกฤตก็ต้องเจอ ผอมก็อยากผอม เงินก็ต้องใช้ถูกกักตัวก็ถูกกักตัว เราจะหาทางรอดได้อย่างไงนะคะ วันนี้นะคะ แม่ใบไผ่ก็จะมีทางรอดมาให้นะคะ เมื่อวานได้ประชุมกันเนาะวันนี้ก็รู้สึกได้ว่าโปรเนี้ยค่ะ เป็นโปรสำหรับคนที่อยากผอมก็สามารถเรียนได้ แล้วก็คนไหนที่อยู่บ้านแล้วแบบว่าถูกกักตัว ไม่ต้องเครียดนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ต้องเครียดวันนี้นะคะ เรามาหาทางออกให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยจ้ะวันนี้นะคะ โปรเจกต์นี้ดีมากๆนะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการที่แบบว่า อยากจะหารายได้เพิ่มอยู่กับบ้านนะคะ เพราะว่าเราถูกกักตัวเนาะเดี๋ยวไผ่จะพูดทีละหัวข้อนะคะ หัวข้อวันนี้คือสำหรับเรื่องของการอยู่บ้านยังไงให้มีรายได้เพิ่ม ก็ดูเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณเพียงแค่เปิดบิลแค่ 890 บาท วันนี้นะคะฟรีการตลาดออนไลน์ไปเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างเพจนะคะ บริหารเพจ สูตรในการคิดคอนเทนต์หรือยอดขาย การทำคลิปนะคะ การสร้างตัวตน แล้วก็เรื่องกลยุทธ์ในการขายปีการขายนะคะ พร้อมกับ แต่งรูปการขายแบบมีเอกลักษณ์นะคะ อันนี้นะคะจะรับรอบนี้นะคะ 5 เมษายนนี้ 50 ท่านแรกนะคะ ใครที่สนใจนะ คุณเพียงแค่คุณเปิดบิล 890 บาท อันนี้นะคะ บอกเลยว่ารอดแน่ เพราะว่าคุณจะได้ความรู้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ เราลงทุนแค่ 890 บาท คุณเปิดบิลปุ๊บ คุณเลือกสินค้าได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซ้อนกันนะคะ เท่านี้คุณเลือกชาไข่มุกนะคะ890 บาทเนาะ ถ้าคุณเลือกชาไข่มุกนะคะ คุณลองเอาไปกินแล้วคุณเปิดบิลเสร็จนะคะ คุณสามารถยังมีสิทธิ์แลกซื้อชิ้นที่ 2 ย้ำนะคะ ชิ้นที่ 2 มูลค่าอีกลดอีก 50% ด้วยจ้า คือดีนะ คือวันนี้นะคะ คุณซื้อชิ้นแรกนะ แล้วคุณเปิดบิลเสร็จ คุณซื้อชิ้นที่ 2 ในราคา 50% คืออันนี้คือแบบ ครบเซตแล้วคุณก็เข้าคอร์สนี้เลย แต่มีข้อแม้นะคะว่าแคลล็อกอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในโปรนี้ก็คือตัวนี้นะคะแคลล็อกของพี่เอมมี่นะคะ ไม่ได้อยู่ในโปรนี้นะคะ 50% นอกนั้นอยู่ 50% หมดเลยสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากอยู่ เขาเรียกว่าอยู่บ้านแล้วมีรายได้เพิ่มนะคะ ใช่ค่ะโปรนี้ดีมากนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เพิ่ม สวัสดีค่ะพี่บอสสวัสดีค่ะน่าสนจริงค่ะน่าสนมากคนสอนกันเลิศเลยนะคะ ด้วยประสบการณ์นะคะ ด้วยประสบการณ์ของพี่ท่านนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณมาเรียนยังไงคุณก็คุ้มเนาะอันนี้สำหรับคนที่อยากอยู่บ้านแล้วอยากมีรายได้เพิ่ม และไผ่กำลังจะพูดต่อไปว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีรายได้เพิ่มนะคะ และบางคนน่ะ เขาเรียกว่าไง เหมือนเราถูกกักตัว แล้วน้ำหนักเราก็เพิ่มขึ้นด้วยถูกต้องไหมคะ ไหนๆคุณจะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของแม่ใบไผ่แล้วนะคะ แนะนำให้คุณซื้อเปิดบิลไปเลย 890 แล้วคุณไปเรียนคอร์สนี้ คุณอยู่บ้านคุณได้ทั้งผอม คุณได้ทั้งมีรายได้เพิ่มไผ่ว่าวันนี้เรารอดแล้วนะคะ ลงทุนน้อยมาช่วยให้กับ พี่ๆหลาย ๆ คนนะคะ ออกจากความเครียดนะคะ วันนี้มีทางออกก็อยู่ที่เราค่ะ จะมองเห็นโอกาสนี้ไหม ถ้าคุณมองคุณก็รอด ถ้าคุณมองเห็นคุณก็รอด เด้อจ้า แต่ถ้าคุณมองไม่เห็นคุณก็เครียดต่อไป แค่นั้นเองเย้ ง่ายๆ สบายๆ วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรยากสำหรับคนเรานะคะ เพียงแค่คุณ อยู่ท่ามกลางวิกฤต แต่คุณก็ต้องมีเราก็ต้องมีโอกาส คือไผ่เชื่อเสมอและไผ่ก็เชื่อที่สุดเลย ท่ามกลางวิกฤตของเราเราจะเจอโอกาสที่โคตรจะดีแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้อยู่ที่เราจะมองเห็นหรือเท่านั้นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ วันนี้นะหลายคนนะคะ เครียดมากกับเรื่อง ภาวะเศรษฐกิจ เขาเรียกอะไรพวกวิกฤตตอนนี้เนาะเครียดมากเรื่องไวรัสนู่นนี่นั่นนะคะ แต่วันนี้ไผ่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าเราไม่สามารถคุมสภาวะภายนอกได้คุณว่าจริงไหมคะแต่เราต้องคุมสภาวะภายในของเราให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจภายในของเราก็ต้องคุมให้ได้และต้องเดินไปต่อ วันนี้มีโอกาสและมีทางรอดให้กับพี่ๆทุกคนแล้วนะคะ ลองดูไผ่ว่าโปรโมชั่นนี้สำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะเรียนอยู่แล้ว วันนี้แค่เพียงคุณเปิดบิลเท่านี้คุณก็สามารถเรียนได้เลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่บอสสวัสดีทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นคือ เลิศอะตั้งแต่ไผ่ทำมาไผ่ก็ว่าอันนี้เลิศคุณลองดูนะโปรพวกนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะการเรียนพวกนี้นะคะ ถ้าเราลองไปเรียนคอร์สอื่นๆดูไผ่ว่า ไม่ได้ราคานี้บอกเลยวันนี้ราคา 890 บาทนะคะคุณสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีไปด้วยเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมาคนอยากผอมนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ไผ่ก็จะชงเพปโป้ให้เรากินเหมือนเดิมเนาะ แม่ไผ่ต้องกินก่อนนอน เพราะว่าเป็นคนที่ นึกออกปะกลางเราจะกินแบบว่าเยอะอะแล้วเราก็ต้องกินตัวนี้ช่วย ไม่ใช่อะไรนะชอบเวลาเราฟังดู เขาเรียกว่าดูย้อนหลังตัวเองอะไอ้ไมค์ตัวเนี้ยยี่ห้อนี้ดีจริงๆนะมันชื่อว่าโบย่าเนี่ยไผ่ใช้มาแล้วไผ่ชอบเนี่ยเดี๋ยวคุณลองฟังเสียงนะมันจะเป็น ASMR นะคะเป็นการคุยแบบว่ากระซิบอะค่ะเดี๋ยวไผ่จะลองทำดูนะโดยกินแพปโป้คุณจะได้ยินเสียงแม่ไผ่กลืนน้ำอึกอึกเลยนะคือแบบดีอะมันหอมอร่อยแล้วมันคือมันได้อารมณ์อะ เนี่ย เนี่ยชอบมากเลยเสียงเนี้ยเดี๋ยวแม่ไผ่นะคะจะชงให้ดูอันนี้เพปโป้นะคะตัวนี้ข้อดีของเขานะไผ่บอกอย่างนี้นะคะว่าเป็นกลิ่นกุหลาบรสลิ้นจี่นะคะเขาเป็นตัวดีท็อกไม่ใช่แค่นั้นนะคะเขายังช่วยในการลดน้ำหนักให้กับเราด้วยวันนี้คุณซื้อเพปโป้แม่ใบไผ่ไปนะคะให้ครบราคา890 บาทคุณก็เรียนคอร์สนี้ฟรีได้หมดเลยคือวันนี้คุณทั้งผอมทั้งมีรายได้อยู่ที่เราแล้วค่ะว่าคุณจะมองหาและมองเห็นมันไหมเนาะ โอเคเดี๋ยวแม่ใบไผ่นะคะก็จะ ว่าแต่น้ำอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะแม่ใบไผ่ไปเอาน้ำแป๊บหนึ่ง มาเด้อจ้าสวัสดีนะคะยามดึกนะคะแม่ไผ่ก็จะมาช่วงนี้เพราะว่าลูก นอนแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะจ๊ะ นั่งไลฟ์สดก็จะอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ยินเสียงน้ำแม่ใบไผ่นะคะเดี๋ยวเราจะเท มาจ้าสำหรับคนสาวๆคนไหนที่อยากพร้อมแล้วก็อยากมีเรียกว่าอะไรนะมีรายได้เพิ่มแล้วค่ะระหว่างช่วงวิกฤตนี้มีทางออกให้กับทุกคนแล้วนะเด้อจ้า แต่ผมหน้าม้าใหม่ก็จะดูแบบว่าตัวเองยังไม่ชินตาเหมือนกันนะคะตัดเองก็จะประมาณนี้นะคะไม่ได้ให้คุณยายโดนตัดหน้ากลมบึ๋งเลย ลองฟังเสียงน้ำนะคะ150 ml นะคะ ใส่ไป เพปโป้นะคะเพปโป้ของเรา ไผ่กินทุกวันน่ะจริงไผ่ต้องยอมรับเลยเพราะว่าไผ่ชอบ ตื่นเช้ามาคือคลี่คล่องอะค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากคลี่คล่องนะคะโรงตุ๊สคลี่คล่องโรงตุ๊สตัวนี้ช่วยคุณได้นะคะ คลี่คล่องโล่งตุ๊สช่วยได้จริงๆนะจ้า ได้ยินเสียงเขย่าไหม เช็คเช็คเช็ควันนี้นะใครเข้าคอร์สนี้นะคะเดี๋ยวแม่ใบไผ่นะคะแถมแก้วให้ด้วยนะคะใครที่สนใจเนาะแม่ไผ่แถมแหลกแถมหมดนะคะ แถมทุกอย่างนะคะ กินลองฟังเสียงแม่ใบไผ่ดูนะคะ เราจะกินกันแล้วนะคะ คืออร่อยมาก เมื่อก่อนไม่รู้ไงใช้ช้อนตีตอนเวลากินที่ไลฟ์สดครั้งก่อนคือเราคิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคแล้วพอเรามาเช็คอย่างเงี้ยไผ่ว่ามันละมุนกว่ามันอร่อยกว่า คือเลิศอะ สำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากแบบว่าหน้าเป๊ะเอ้ยไม่ใช่คนเรื่องละ <laughs> ดูจิตเนาะสมองคนไหนนะคะที่อยากจะมีรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็ผอมด้วยนะโปรนี้ช่วยคุณได้นะคะแล้วก็ไผ่บอกเลยนะคะท่ามกลางวิกฤตแบบนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมองโปรนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาส ว่าแต่ โอเครูปขึ้นนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะเปิดบิลเพียง890 บาทนะคะคุณเลือกสินค้าตัวไหนก็ได้นะคะแล้วคุณยังชิ้นที่2แถมยังลดอีก 50% ด้วยนะคะวันนี้คือโปรลดกระหน่ำกระจายเลยนะคะแล้วคุณยังเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีด้วยไผ่บอกแล้วโปรแบบนี้ไม่ได้มาแจกกันนะคะท่ามกลางวิกฤตก็ต้องมีโอกาสอยู่ที่เราจะมองเห็นมันไหมแค่นั้นเองเนาะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในท่ามกลางวิกฤตเหมือนกันเด้อจ้า ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันนะคะใครสนใจก็ตามนี้เลยนะคะนี่ LINE แอดติดต่อมาได้เลยนะคะไปก่อนนะคะ